บรรยากาศ สวยงามมาก นี่เรามาเก็บคะน้าทะเลนะคะ พี่น้องคะน้าทะเล แต่เราขึ้นมาเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ พี่น้องดูผักคะน้า ดูคะน้าทะเลกันค่ะ ฝรั่งก็เก็บนะคะ เขียวพลุ่มสวยงามนะคะเนาะ ชึบ ชึบสวยงามค่ะพี่น้องดู ยอดนี้ก็ตัดนี้ตัดนี้ตัดนี้ก็ยอดดูยอดเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ ดู กอเดียวเต็มเลยค่ะพี่น้อง เราขออีกสักยอดค่ะ หายอด อบ นี่ค่ะ เยอะมาก เยอะจน มากนะทะเลจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้เขาเป็นดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เยอะ เยอะมากค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์สีม่วง นี่ค่ะ ดูค่ะ ดู เขาเป็นดอกแล้วค่ะ เราก็จะเก็บไว้ให้เขาปีหน้าเนาะค่ะเนาะดูค่ะ เยอะมากค่ะ พี่น้องดูค่ะ ดูค่ะ เราจะเก็บแบบทนุถนอมเนาะค่ะเนาะเราขอยอดนี้พี่น้องขอยอดนี้ค่ะ ชึบ ชึบสวยงามค่ะพี่น้องดู ยอดนี้ก็ตัดนี้ตัดนี้ตัดนี้ก็ได้คะน้าหมูกรอบแล้วค่ะ จานหนึ่งแล้วนะช่อละจานค่ะพี่น้องดูค่ะ ความสวยงาม เราไม่เอาเยอะค่ะ พี่น้องเราไม่เก็บเยอะนะคะ มีสองสายพันธุ์ค่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วงมาดูค่ะ มาดูสีม่วง อันนี้คือสีม่วงค่ะ อันนี้สีม่วงค่ะ ดูยอด ดูยอด ดูยอดเหมือนกันค่ะ พี่น้องค่ะ ดูกอเดียวเต็มเลยค่ะ พี่น้อง เราขออีกสักยอดค่ะ หายอดอวบๆนะคะเนาะพอละอ่ะได้ละ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้องไม่เอาเยอะนะคะเนาะเดี๋ยวเราเอามาเก็บใหม่ค่ะ มาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะเรามาเก็บใหม่ไกลขนาดไหนก็มาค่ะ พี่น้องไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเอาไปเราก็กินไม่หมดเนาะค่ะเนาะเอาไปก็กินไม่หมดค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเดียวจ้าพี่น้องดูค่ะ เอาไปมมดเลย พี่น้อง พี่น้องดูค่ะ แล้วนี่จ้า วันนี้เราจะเอาไปทำ ผัดคะน้าน้ำมันหอยค่ะ พี่น้อง เราจะไปผัดคะน้าน้ำมันหอยไม่เอาเยอะค่ะ ไม่เอาเยอะ นี่ค่ะ ไม่เอาเยอะค่ะพี่น้อง ดูค่ะ เราจะหาเอาแต่นี่ค่ะ แค่นี้ก็หรูแล้วค่ะพี่น้องดูค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอขนาดนี้นะคะเนาะ ไม่น่าเชื่อค่ะพี่น้อง พี่น้องดูค่ะ ดูยอดค่ะ พี่น้องดูยอดเขา นี่ค่ะ เขาเริ่มจะเป็นดอกแล้วค่ะ เขาเริ่มจะเป็นดอกแล้วนะคะน้อง มีหลายสายพันธุ์ค่ะ พี่น้อง มีสายพันธุ์ นี่ค่ะ <laughs> ดูค่ะพี่น้อง แค่ยอดเดียวนี่ก็เต็มจานแล้วค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะดูค่ะ มีแต่คะน้าทะเลทั้งนั้นเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เราไม่เอาเยอะค่ะพี่น้องค่ะ ดูค่ะ แค่นี้เราก็เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ๋ยแค่นี้เราก็เต็มตะกร้าแล้วจ้า ป่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้อง แค่นี้ก็ได้กินข้ามปีแล้วค่ะ เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ ปีหน้ามาเก็บใหม่ค่ะ <laughs> มีแต่คะน้าทะเลทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงริมทะเลนะคะ เยอะค่ะพี่น้องเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาหมดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บ ถอนรากถอนโคน เพราะว่าเรา ก็เก็บไว้เอาไว้ปีหน้าเนาะค่ะเนาะเขามีเยอะค่ะพี่น้องเยอะมาก นี่ค่ะ อู้สิ สวยจริงๆค่ะพี่น้องดูค่ะ บรรยากาศรอบประเทศเดนมาร์ก ประเทศเดนมาร์กมองเห็น น้องสวยอู้ดูค่ะ ดูค่ะ สวยไหมคะพี่น้อง คน ช่วงนี้คนเข้ามาอะไรอ่ะ ตกปลาเนาะ นี่ค่ะ นั่นค่ะพี่น้อง นั่นก็คะน้าทะเลพี่น้องเห็นไหมเป็นดอกแล้วค่ะ มีเยอะค่ะพี่น้องมีเยอะมีทุกที่ค่ะนู่นค่ะ เต็มไปหมด ข้างล่างก็เต็มค่ะ ข้างล่างนะคะเนาะ นี่ค่ะ มาเก็บคะน้าทะเลดูค่ะ เยอะมากพี่น้อง กอเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้ว นี่ กอเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่เอาเยอะ กินไม่หมดพี่น้อง <laughs> เอาไปเยอะก็กินไม่หมดค่ะ เพราะว่ามีเขาเรียกอะไรมี หมี่กรอบนะคะเนาะหมี่กรอบราดหน้าหมี่กรอบซื้อมาจากร้านเอเชียก็เลยโอ้ มาหาคะน้าพอดีเป็นวัน เรียกอะไรเป็นวันหยุด ก็เลยชวนคุณลุงค่ะ บอกว่า เธอพาฉันไปหน่อยฉันอยากไปลุงก็เลยบอกว่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันพาไปแกก็เลยว่าอย่างนี้นะคะเนาะ มีเยอะค่ะโน่นค่ะมีแต่คะน้าทะเลอันนั้นก็คะน้าทะเล นะคะมีเยอะมากนะคะเนาะ มาเก็บได้ค่ะอยู่ ค่ะอยู่อู้ก็ไกลค่ะพี่น้องอยู่ประมาณร้อยกว่าเนาะค่ะเนาะ100 กว่ากิโลก็ไกลค่ะ โน่นค่ะ วิธีของคนเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะ วิถีชีวิตของคนเดนมาร์กโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันกลับบ้านไปทำกับข้าวกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราต้องกลับไปอีก100 กว่ากิโลไปกลับ200 กว่ากิโลโอเคค่ะอาหารวันนี้คงจะอร่อยมากเลยค่ะ
Det er sundt. Svampebob. Kæmpe sund. Hvordan gik det?
มาฟอดเนี่ย